พี่สัญญาผมแล้วนะว่าถ้าผ่านคืนนี้ไปอ่ะพี่จะเลิกยุ่งกับผมอ่ะ ผมว่าพี่แม่งโกหกว่ะ พี่ไม่ได้รู้จักกับตำรวจที่ไหนหรอก
ก็ถ้าแกไม่เชื่อ แกก็กลับไปสิ แต่ถ้าเกิดแกโดนเล่นขึ้นมา ก็อย่ามาร้องกันละกัน
รักพี่นะพี่ตา โอ๊ย
เอาเป็นว่าพี่ประทับใจการแสดงของเธอแล้วกันนะ ถึงมันจะโคตรไม่เนียนก็เหอะ แล้วพี่จะบอกให้เอาบุญไว้นะว่าพี่ไม่แคร์หรอก ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ของเธอแก้เหงา แล้วพี่ก็เอาเธอจนเบื่อแล้ว นี่เป็นความสนใจสุดท้ายที่พี่จะให้เธอ แล้วอย่าโผล่หน้ามาให้พี่เห็นอีก
ตา พี่ตา พี่ตาต้องทำขนาดนี้เลยเหรอพี่ พี่เห็นผมเป็นตัวอะไรอ่ะ เวลาอยากพี่ก็ตามจิกให้มาเจออะ แต่ตอนเนี้ย พี่ไล่ผมไปกับหมูกับหมา มันไม่เกินไปหน่อยเหรอพี่ ตา พี่ตา
งั้นก็คิดให้ได้สิว่าตัวเองในสถานะไหน เก็บโผล่หน้ามาให้ฉันเห็นอีก โดยเฉพาะเวลาที่พี่อยู่กับผัว
ตาเป็นอะไรป่ะพี่ ตา
ผมเห็นไวน์คุณกำลังจะหมดนะครับ ก็เลยหยิบมาให้
ตาไปพักก่อนไหมพี่ ตา
ไพ เราขอโทษนะเราก็แค่
ไอ้สองคนนั้นมันอยู่ห้องไหน เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้ คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกันแล้วเธอกลับทำให้ใจลำบาก